ก็ถึงเวลาที่มันหายไปแล้ว ก็เดี๋ยว พาไปดู เล่นกัน เก็บไว้เป็น ความทรงจำที่ดีแล้วกัน เนื่องด้วยวันนี้วันเลยด้วยผมไม่รู้ว่าขโมยน่าจะเข้าบ้านตั้งแต่วันไหนไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าความตลกก็คือเพิ่งคุยกับน้องๆเองว่าจะมาแบบ จะมาเอาของ ที่เหลือแบบว่ากลับไป ทำรีวิว ไม่ต้องทำแล้วตอนนี้หมดเกลี้ยง อันนี้หมดของแท้นะครับ หมดแบบหมดเกลี้ยงเลย ใช่ใช่ซอยนี้ดึกๆมันจะเปลี่ยวหน่อย หลังโชคชัย4ไป รีวิว10 นาทีขำๆแล้วก็ bye bye กันเดี๋ยวผม ไปทำธุระนู่นนี่ก่อน พรุ่งนี้ก็ต้องไปเช้าน่าเสียดายของ ผมเสียดายอะไรนะถ้าเสียดายสุดๆเป็นพวก ไวโอลินอายุแบบ หลายร้อยปี แล้วก็หลายร้อยตัว bye bye ต่อจากนี้เรียกผมนักสะสมไวโอลินไม่ได้แล้ว กล้อง บ้านนี้เนี่ย ตลกดิ หายเยอะครับของรอบนี้หายเป็น น่าจะเป็นพันชิ้นอยู่ครับ หายเยอะมากๆไวโอลินผม ไวโอลินเชลโลดับเบิลเบสตัวเป็นร้อยปี ไปหมดเลยแต่ว่ามันมีของเก่าๆน่าเสียดายกว่านั้นหน่อย เดี๋ยวพาทัวร์เล่นกันนี่ก็เป็น feel เข้าบ้าน ครั้งแรกนะแล้วก็เมื่อวานก็คือประมาณว่า เมื่อเช้าแม่พิมพ์มาว่าคุณป้าข้างบ้านบอกว่าประตูมันเปิดตกล่องแล้วก็เอ๊ะมันตกล่องอะไร นี่นะครับพาดูห้องแรกเลยผมว่าเขาน่าจะเข้ามาทางไอ้เนี่ยไอ้กระจกเนี่ยนะ ห้องเนี่ยผมน้องๆดนตรีเพิ่งมาล่าสุดนะครับเราบอกว่าจะเอามาเอาพวกเครื่องดนตรีนี่ไปของแท้ ไม่เอาเก้าอี้ไปด้วยแอร์ด้วย <laughs> แต่ของก็เต็มเลย ตลกดีนี่น่าจะเข้าทางเนี่ย พาทัวร์ประมาณว่า เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะไลฟ์ที่บ้านนี้แล้วแหละเนื่องจากว่าตอนแรกก็กะจะมาทำ อะไรนะกะจะมาเอาของอยู่แต่ว่าก็ เนี่ยเป็นความเหลวไหลของผมเองที่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ไอ้นี่มันสักที เกลี้ยงเลยนะครับรอบนี้ รีวิวอะไรนะโจรขึ้นบ้านอีกทีของแท้ <laughs> ดูดิความไม่นี่ ว้าว แอร์ด้วยนะครับตลกโอ้ผมมี ตัวนี้ตัวเลยเน่าเลยของแตกเลย <laughs> เดี๋ยวพาดู ว้าว เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะครับมาแล้วก็แวะดูนี่ <laughs> รีวิวไปพร้อมกันนี่ผมแสดงห้องนี้ห้องนี้คือจริงๆมีแบบอะไรนะ กีตาร์มันจะวางนี่นะแล้วก็พวกของ ดูมันถอดองค์แอร์ไปหมดทุกอย่าง ไลฟ์สุดท้ายสำหรับบ้านนี้แล้ว ต้องยิ่งกว่ารถมาขนนะผมว่าน่าจะต้องแบบ เอาอะไรนะ มาเป็น รถใหญ่ให้ดู feel ไวโอลินผมเนี่ยน่าเสียดายนี่เป็นห้องที่เก็บไวโอลินผม เดี๋ยวพาดูเล่นดีกว่า นี่ จริงๆเป็นแบบชั้น วางไวโอลิน ไปหมดเลย <laughs> เกียง <laughs> ไหนวันนี้ใครไปทำอะไรมาบ้าง วันนั้นน้องๆทำเพลงเพิ่งใหม่นะครับแล้วก็กะว่าจะมาขนของอยู่เพราะว่า มีของ หลายอย่าง เดี๋ยวผมค่อยไปทำเรื่อง แจ้งนู่นแจ้งนี้ ว้าว <laughs> ง่วงกันไหม นี่อันนี้จ้าบสุด ไม่รู้จะทำยังไงให้เห็น เสียดาย ของสะสมบางอย่างแค่นั้นแหละแบบนั้นนะ มันเปิดไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยไว้ คุยเล่นแล้วกันไว้มีโอกาสเดี๋ยวค่อยนี่ห้องมีตุ๊กแกไหมไม่มีครับผม แต่ห้องเนี้ย น่าเสียดายเสียดาย ตู้เซฟนั่นแหละ อันนี้ของแท้เป็น ร้อยร้อยร้อยอย่างเลย มาคุยเล่นกันใครไปทำอะไรมาบ้างวันนี้ <laughs> เหม็น ตู้เย็นของเน่า คิดถึงนี่ตลอดเวลามาอะไรนะสเวตหรือสัน โอ้ยจะเปิดพัดลมไอ้บนนี้ยังไม่มีเลย ร้อน ทำงานบ้าน ผมว่าน่าจะเพิ่งแค่เมื่อวานด้วยแหละเพราะว่าเห็นคุณป้าข้างบ้านเขาบอกคุณแม่ เมื่อเช้า เป็นเรื่องที่ ผิดพลาดเองก็เลย นั่นแหละ เดี๋ยวผมค่อยมาทำรีวิวนี่ดีกว่าว่าของสะสมแบบมีอะไรบ้างที่แบบมันยังมี เอกสารอยู่นะนอกนั้นมันแบบว่าพวกเครื่องดนตรีก็ ไปพร้อมใบเซอร์จริงๆจะได้ไวโอลินเพราะว่าไวโอลินเนี่ยใช้เวลาหาบางทีเนี่ยเป็น10 ปี แต่ละตัวแต่ว่ามากกว่าไวโอลินก็น่าเสียดายหลายๆอย่าง <laughs> กล้องวงจรปิดครับผมเดี๋ยวรอบนี้คงไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปแจ้งเนื่องจากของบางอย่างมันมีเอกสารที่มันต้องจ้างต้องแจ้ง เหงื่อแตก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนเฝือกด้วยเพื่อนเฝือกเน่าเพราะว่าล่าสุดถ่าย MV ใช่ไหมก็แบบว่าเราใช้ฝนเทียมนะวันนั้นฝนมันดันไม่ตกก็เลยแบบใช้เครื่องไอ้ตัดหญ้าสูบน้ำแล้วก็ดูดปล่อยมามันก็ เปียกเน่าทั้งแขน เดี๋ยวเช้าค่อยไป นัดหมอไว้8 โมง 9 โมง <laughs> ครับผม อดถ่ายวิดีโอเลยกะจะมาถ่ายกับ ไอ้น้องๆอยู่วันนี้ผมบอกก่อนวันนี้ผมถ่ายเพลงอันนี้ผม มีน้อง ต้องขอบคุณน้องโซอามากๆนะครับวันนี้ก็มาถ่ายแบบมิวสิกวิดีโอด้วยกันนะครับก็เป็นเพลงที่ ต้องขอบคุณน้องๆวงมอนายมากๆที่มาช่วยผมแบบว่า ทำดนตรี เพลงดักดานนะเนาะดักดานก็จะ รีบปล่อยให้เร็วที่สุดคิดว่า ต้องปล่อยให้เร็วที่สุดเพราะอยากเอาไปลอง ให้ได้ในวันคอนเสิร์ตของที่ Workpoint ขอบคุณทั้งเบิร์นทั้งพี่ก้องที่แบบให้โอกาสผมได้ไปออกแล้วก็ได้เพลงดีๆมาด้วยได้เพลงดีๆมาก็เดี๋ยว ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับล่าสุดก็อัดร้องกันไปตอนดึกมากตอนช่วงตีแบบ ตี 2ตี 3ถึงตี 5เพราะผมอัดเสร็จกันเมื่อวานตอนตี 5แล้วก็วันนี้ก็ ทำ มิวสิกวิดีโอง่ายๆง่ายๆนะครับแต่ว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเพราะว่าใช้เสียงแบบใช้เสียงปกติร้อง ใช้เสียงแบบไม่ได้แบบว่าเงี้ยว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 อะไรมากอะไรเงี้ยก็ใช้เสียงที่แบบ เป็นป๊อปล็อกป๊อปล็อกหลายคนน่า จะชอบ คิดถึงบ้านนี้เนาะบ้านนี้คือจริงๆแบบผมมาล่าสุดเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าผมจะแบบ คิดว่าจะ อะไรนะเอา มาขน นี่ก็คือเอากระเป๋ากะมาขนนั่นแหละเพราะว่ากะจะไปทำรีวิวแต่ว่าไม่ทันแหละมาช้ากว่าโจรไปนิดนึง เสียดายของแบบมันเสียดาย ไอ้ตรงนี้เนี่ยตรงที่แบบเวลาที่แบบเราหา นานมากหาเป็น10 ปีกว่าจะได้หมดแล้วไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ก็คือ สบายใจกว่าปีที่แล้วก็คือรอบนี้หมดจริงๆ <laughs> ปีที่แล้วอะไรนะปีที่แล้วหมดปีนี้นี่ยิ่งกว่าก็วันนี้ดีก็เป็นเดือนที่น่าจดจำอีกเดือนหนึ่งนะครับ รอบนี้หมดเกลี้ยงเลย ดี มานั่งให้หายคิดถึงกันแป๊บนึงเนาะนั่งเพราะว่าแบบนั่งให้แบบว่า หายคิดถึง ตรงเนี้ย ที่นี่ปกติแต่ก่อนจะชอบไลฟ์ตรงนี้ด้วยบางทีก็ตอนเช้าบางทีก็ตอนมืด <laughs> สะสมใหม่ไม่ได้แล้วหาไม่ได้ ของบางอย่างคือไม่มีทางหาได้ละ คือ และดูนะมันตัดไปไม่งั้น ของในตู้เย็นเน่า เหม็นหืน อยากพาดู <laughs> จริงๆไอ้เบสล่าสุดเพิ่งคุยกันเองนะว่าจะมายกของนะเบสมึงดูนี่ ล่าสุดเบสมานะครับตู้นี้ยังมีของเต็มอยู่เลย ไม่เหลือแม้แต่ กล่อง โอ้โห ห้องนี้นี่คือมีกีตาร์มีอะไรนะพวกอุปกรณ์ นู่นนี่ เพิ่งไม่นานเองนะผมว่าจะมากันเมื่อแบบไม่นานนี่เองเพิ่งว่าจะมา และเพิ่งคุยกับน้องๆไม่ถึง1อาทิตย์เองว่าจะมาเอาของ เพิ่งคุยประมาณเมื่อ3วันที่แล้วว่าอยากมาอะไรนะเอาพวก ของมาทำรีวิวเพราะว่ามันทำรีวิวได้เป็นต้องเป็นร้อยคลิปอะเป็นหลายหลายร้อยคลิปมากๆ เดี๋ยวรอบนี้ไป <laughs> เหม็นตู้เย็น เดี๋ยวรอบนี้ผมไปดูเพราะว่ามันเป็นของที่ต้องแจ้ง มีเพียงที่ หัวใจ ให้ดูแอร์ ปล่อยมันนี่ จริงๆว้าว ให้ดูได้ feel <laughs> คิดดูแอร์ไฟไหม้มันยังเอาไปอ่ะ นี่ ตู้เซฟ อันนี้น่าเสียดายอันนี้ของอายุเป็น100 ปีนะครับ ของอายุเป็นแบบ100 ปีเป็น100 ชิ้น คือรักของเธอ มีเพียงที่ ใจ ของเธอ ดึมดึมดึม <laughs> เพลงหลุดหายตอนนี้หายหมด หายหมดเกลี้ยงครับ น้องๆน้องๆคนใกล้ตัวผมรู้ว่าของมันเป็นหลายร้อยชิ้นจริงๆหลุดหาย หายหมดหายหลุดหลุดหลุดหายเกลี้ยง คิดถึง บ้านนี้ ต้องใช้เวลาขนอย่างน้อยนะผมว่าต้องแบบมี คือทั้งคืนน่ะน่าจะหลาย หลายชั่วโมง ร้อน ต้องรถใหญ่แล้วครับ ข้อเสียของไอ้ซอยนี้มันประมาณว่ามันเป็นคลองพอมันเป็นคลองเล็กๆเนี่ยบางทีมันก็ ขนได้สบายๆร้อนจริง ไม่ต้องห่วงครับไม่กลับมาแล้วเพราะว่าของไม่เหลือสักชิ้นนะครับรอบนี้ ไม่เหลือจริงๆเลย สักชิ้นเลย ไม่โทษใครด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความที่ผมจะมาแล้วจะมาเป็น10รอบแล้วจะมาหยิบของจะมาหยิบของ แล้วก็ไม่ได้ ก็มาหยิบ ไปเดี๋ยวเราไปแจ้งความแต่ว่าคุยเล่นก่อนอยากแบบสบายๆเพราะว่า ไลฟ์ที่เนี่ยสุดท้ายจริงๆแล้วเนื่องจากคงไม่ได้มาไลฟ์อะไรเล่น ก็คงเดี๋ยวแค่แบบว่า เคลียร์ห้องนิดหน่อยแล้วก็ทำให้มันแบบว่าไม่ผุไม่พังแล้วก็ ปล่อยไว้ดูว่านานๆอาจมาแบบอยู่บ้างหรืออะไรเงี้ย <laughs> เสียดายไวโอลินเนี่ยถ้าใครรู้เรื่องไวโอลินเนี่ยไวโอลินผมเนี่ยเป็นอิตาลี เยอะมากนะอิตาลี แต่ขายไปเนี่ยก็คือบอกเลยว่าไปขายในราคาแบบ ถูกๆแน่นอน 100% นะครับ <laughs> แน่หรอกพวกนั้นเขาไม่คนซื้อก็น่าจะซื้อแล้วก็ไป เก็บไว้เล่นเอง เพราะว่า ขายไปก็ ไม่ได้ ไหนวันนี้ทำงานกันเหนื่อยไหมเพื่อนๆ ปีที่แล้วบ้านผมไฟไหม้เดือนเลยนะ เพื่อนๆปิ้วๆอ่ะ อันเนี้ยที่เลยทำให้เดี๋ยวไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นร้อยเลยนะครับก็ เดือนนี้ไหมเดือนไหน เดือนไฟไหม้เดือนไหนนะ ช่วงนี้เลย <laughs> เดือนนี้โอ้แปลกจริงๆนะ ไปเดี๋ยวสนุกสนุกก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมก็จะดูเหมือนกันว่า อะไรเป็นไปได้ขนาดไหนนะก็รอบนี้ก็จริงๆถ้าเป็นปกติก็คงไม่ได้แจ้งอะไรหรอกแต่ว่า เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวลองแจ้งดูแล้วก็ เดี๋ยวดูกัน ปีเดือนนี้จริงๆเหรอเนี่ย ขอบคุณ ยีราฟคอยาว เฮ้ยเดือนนี้นี่เจ๋งจริงเอ้ยแบบแปลกจริงเนี่ยถ้าเป็นเดือนเนี้ยเพราะว่า แปลก เพื่อนๆบอกก่อนนะครับว่าไม่ต้องเครียดใดๆทั้งสิ้นครับเนื่องจาก ผมก็ยัง ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นเลยแค่รู้สึกว่าแบบว่าไหนมาแล้วก็คิดถึงสถานที่นี้นะเรามา รีวิวกัน มาแบบว่า มา ไลฟ์สักครั้งหนึ่งก่อนที่ว่าจะคงแบบที่นี่คงไม่ได้ไลฟ์มันอะไรเงี้ยห้องข้างบนด้วยตอนแรกกะแบกลำโพงมากะแบบ มาเอาของแล้วก็ขึ้นไป ร้องเพลงนิดหน่อยนะเพราะว่าแต่ว่า ไม่ มันร้อนร้อนเกินนะฮะ ตู้เย็นก็เน่าด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามกันว่าแบบมีอะไรบ้าง ผมจำแทบไม่ได้ก็มี แต่เสียดายพวกไวโอลินนั่นแหละ มันเสียดายเพราะว่ามันแบบตอนเราหานะเราแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยพยายามหามัน ก็เดี๋ยวไปดู แต่อยากคุยนิดนึง รักเหมือนกันครับ สู้ๆเหมือนกัน งูที่แช่ไว้นั่นแหละ เหม็นหึงเลยผมแบบ อ้ายผมว่าจะมาเอาไปนี่อ้าย <laughs> เพลงใหม่ ดักดานไม่เกินวันที่1นะครับ ปล่อย แล้วก็ไม่ผิดที่จะไป เดี๋ยวรอถ่าย MV น่าจะประมาณเดือนหน้าแหละ เพราะว่าตอนนี้ งานก็ไม่ได้เคลียร์อะไรละ เหลือแต่งานไลฟ์แล้วก็นิดหน่อยทำนู่นทำนี่ก็ทำ MV เล่น เอาขาผมโดนอะไรบาดวะเนี่ย <laughs> โดนอะไรวะเมื่อไหร่วะเนี่ย โอเคครับผม ยุงจะกัด เพิ่งทำนี่เองเพิ่งทำห้องเก็บของเสร็จที่คูบอลกะว่าจะมา ย้ายของ ไป อยากปล่อยเพลงละช่วงนี้อาจจะปล่อยเพลงบ่อยหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าชอบก็เร่งทำแล้วก็ มีโอกาสก็ปล่อยมีโอกาสใครให้โอกาสไป ร้องเพลงกับใครด้วยก็รู้สึก ดีใจมากๆนะครับขอบคุณทุกอย่างที่แบบให้ได้ลองทำให้ได้มีโอกาส ทำอะไรเงี้ยสนุกดี โอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์นู่นนี่ก่อนก็คืนนี้ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับพักผ่อนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์บ่อยๆเพราะว่าบอกแล้วคุยกับน้องๆแล้วว่าเดี๋ยวมาไลฟ์เป็นเวลาที่มันไม่ดึกเกินก็ดีเหมือนกันจะได้แบบว่า เจอทักทายเพื่อนๆคนที่แบบนอนไม่ดึกนะ ฝันดีครับผมขอให้คืนนี้ มีความสุขครับผมแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่เดี๋ยวผมไปทำธุระนู่นนี่ก่อนเก็บของนิดหน่อยอะไรเงี้ย นี่1 ปี 2 ปีไวจริงช่วงนั้นไลฟ์เล่นจุดนี้ บ๊ายบายฝันดีครับ ก็นะตามเพจ ซื้อขายก็ตลกดิไวโอลินของนู่นนี่บ๊ายบาย บ้านเลขที่อะไรครับผมไม่ถูกครับที่นี่ออกบ่อยออกบ่อยจนคนซื้อไปก็ไม่ค่อยถูกละ ล่าสุดมันออกนี่ล่าสุดงวดล่าสุดออกเลขเก้าอี้ห้องที่ผมไปนั่งที่นั่งรอที่เวิร์กพอยต์นะครับมีเก้าอี้ตั้งอยู่แล้วพี่ซันก็เอากระเป๋าไปตั้งบนเก้าอี้ออกเลขเก้าอี้นั้นเป๊ะๆเลยผมจำได้ตลกดีนะครับออกเลขเดียวกับเก้าอี้ที่นั่งเลย เนี่ยผม ครับ ขอบคุณทุกคนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มาคุยเล่นเป็นห่วงนิดหน่อย แล้วก็ให้ดูบรรยากาศบ้านนี้ เพราะว่าคงเดี๋ยวสักพักก็คงมาทำแบบทำ renovate ให้มันแบบว่าใช้งานได้จริงๆ เพราะว่าถ้าบ้านเนี่ยพอเราปล่อยนานเป็นปีเนี่ยเพื่อนๆมันกลายเป็นแบบบ้านร้างจริงๆนะ แล้วก็คือมันดูโทรมหลายอย่างมันแบบมันกรอบมันพังอะนะ ก็คือเดี๋ยวรีบมาทำนิดหน่อยให้มันแบบพอเหมือนอยู่ได้อะไรได้เงี้ย แล้วก็ ปิดเก็บดีๆ ยุงยุงยุง เย่ เดี๋ยวมีอะไรจะแบบรีวิวถ่ายบอกเพื่อนๆเรื่อยๆนะเผื่อมีแบบว่ารีวิวมีนู่นมีนี่เดี๋ยวเรามาถ่ายเล่นกัน เผื่อแบบถ่ายก่อนหลังทำบ้านนู่นนี่ บ๊ายบายเจอกันครับเพื่อนๆ <laughs> คิดถึงบ้านนี้จัง